สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวานเนี่ยไอไปเดินตลาดว่าจะไปซื้อของมาทำยำกินที่บ้าน แต่ตกใจมากเหลือบไปเห็นราคามะนาว แพงมากทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยไอจะมาแนะนำสามเทคนิคดีๆ ให้เก็บมะนาวได้นานๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยไอจะมาแนะนำสามเทคนิคดีๆ ให้เก็บมะนาวได้นานๆกันค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราใช้มะนาวเราก็จะผ่าครึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นเลย แต่เราเนี่ยสามารถนำส่วนที่เหลือของมะนาวไปใส่ในถุงซิปล็อกได้เพื่อยืดอายุการใช้งานของมะนาวไปได้นานอีกค่ะ หรือถ้าเป็นลูกสดๆอยู่เนี่ยทุกคน เราก็ควรนำลูกมะนาวเนี่ยไปล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็นำไปใส่ในโหล ใส่น้ำให้เต็มโหล แล้วก็คอยเปลี่ยนน้ำในโหลเรื่อยๆค่ะ เทคนิคสุดท้ายเราก็จะนำมะนาวเนี่ยไปใส่ในกล่องสุญญากาศ แล้วก็นำไปแช่เย็นง่ายๆค่ะ จบ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับเทคนิคการเก็บมะนาวยังไงให้อยู่นานๆ เดี๋ยวไอ้ขออนุญาตไปทำยำก่อนนะทุกคน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้ทำเลย ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย